ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผอแล้วก็คณะครูอาจารย์ทุกท่านและน้องๆนักเรียนบ้านโคกกลางนะครับ ผมครูเดี่ยวศรีหาวิทย์นะครับ มาจากอำเภอบ้านผือนะครับ เป็นหัวหน้าครูฝึก safety นะครับวันนี้ผมดีใจมากที่ได้มาเจอ
ครับผมอ่า ดีมากครับจะใส่สายรัดคางนะครับการสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับเราจะต้องใส่ โอเคครับ อ่าอ่าลงลงครับคนสอนคนสอนลงก่อนสอนลงครับคนสอนลงครับอ่าคนคนนั่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลง เราเห็นอ่าเมื่อเร็วๆนะผมเห็นอ่าเป็นอ่าอะไรนะ ใส่ให้ผมดีๆนะใส่ ใส่แล้วเอามายืนข้างหน้าเลยมายืนข้างหน้าเลย
สมมุติว่าเราโตเป็นสาวแล้วมาทำงานที่กรุงเทพเป็นทำงานออฟฟิศใส่กระโปรงนะครับขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะนั่งยังไงนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเออนี่นี่ ขาเปลี่ยนกันครับข้างเออ มือฝั่งนี้ครับแตะฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ หนึ่งสอง โอเค อ่าสมมติ สมมติเป็นเพื่อนเรานะเรากอดได้เออสมมติว่า ว่าเพื่อนเรานะครับปึ๊บอ่าเรากอดได้ถ้าคนไม่รู้จัก ถ้าคนไม่รู้จักนะครับเราก็ไม่ต้องกอดนะครับอ่าสมมติเราเราไม่รู้จักเขาสมมติเราเราโตเราโตแล้วเราเรียนจบเรียบร้อยแล้วมาทำงานที่กรุงเทพนะครับไปเจอวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่สมมติว่าจะมีเบรกหน้าอย่างนี้ครับ ปึ๊บเราก็ทำเบรกปุ๊บ โช้คโช้คจะยุบแปลว่าเบรกมันเต็มนะครับถ้าเมื่อไหร่โช้คไม่ ไม่ขยับแปลว่าเบรกหมดนะครับ หรือว่าเราจะดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูด้วยสายตาเลยมันจะมีการยึดอยู่ไปถึงผ้าเบรก จะเห็นแต่เหล็กถ้ามันหมดเห็นแต่เหล็กถ้ายังเห็นสีดำๆอยู่ว่า เบรกยังเต็มอยู่ยังใช้งานได้นะครับ เปิดเปิดน้อง นะ หนักอยู่ หนัก เมื่อวานเมื่อวานเราผมก็บอกว่าหนัก เอาไปนี้บ้างไปนี้บ้าง ขาตั้งขาลงเออ ขาคอ กลับไปใกล้ปั๊บเอาเอาหน้าอกตรงกับไอ้ตุ้มแฮนด์เลยครับเอาเอานิ้วชี้นะ เออ จับไปเลยปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลย ยังไง ง่ายไหมขาตั้งออก เออ เห็นไหมครับแล้วจะทับไม่ของอีกก็ อ่าเอาตุ้มแฮนด์นะไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงสนิมขี่เลยนะครับจะได้ใช้แรง สถานีที่หนึ่งสลาล่อม การบังคับแฮนด์นะครับบางคนไม่ไม่ไม่ใช้บังคับแฮนด์ก็ได้ครับใช้สะโพกบิดเอาก็ได้นะครับ ใช้สะโพกเอาปุ๊บมาเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ย โอเค
ขี่ได้ไหม ต้องเร่งมากเลย โอเคพ่อขับซาเล้ง
บางทีไปเจอหลุมนะครับบางทีเราไปเจอพวกเศษอ้อยเศษไม้นะครับตามถนนนะครับเราก็ใช้ทักษะใน
อย่ารีบอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วอย่ารีบ
อ่า เบรกครับเบรกอ่า เรียนไปต้องไปทำงานบางทีนะครับถ้าไม่ได้เรียนต่อนะครับ มองไกลๆนะครับมองปลายสะพานอย่าไปมองล้อหน้าครับมองตรงปลายสะพานเลยนะครับ เก่งมากนะครับโอ้โห ก็เก่งนะครับเนี่ย ไปสถานี สถานีต่อไปนะครับ พญานาค หรือว่าทางขุนช้างนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนทางไปทุ่งนาบ้านเรานะครับ เจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ขี่เราอยู่ข้างถนนเนี่ยเราอยู่แถวขอบถนนเนี่ยเราจะขึ้นถนนเนี่ยเราต้องหันมองข้างหลังนะเผื่อมีรถสักพัก มาด้วยความเร็วสูงหรือพวกรถมอเตอร์ไซค์คันหลังตามหลังเรามาเนี่ยมันจะเฉี่ยวชนกันได้นะต้องมองหลังทุกครั้งนะครับก่อนออกรถ อ่า จอดได้ครับจอดโอเค สูงขึ้นนิดนึงนะครับ เออ ดีแยก
กดกดกด
อาเบ ยกสูงครับยกสูง หลังอย่างเดียว แบบถูกๆเลยครับแบบถูก